ถ้าจะมีใครสักคนสร้างเรือดำน้ำได้แนบเนียนและเงียบจนตรวจจับไม่ได้ ชื่อของญี่ปุ่นก็คงจะต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเสมอ กับโปรเจกต์เรือดำน้ำไทเกอิคลาส งานนี้เป็นการจับมือของสองยักษ์ใหญ่ที่โลกรู้จักกันดี คือ Mitsubishi Heavy Industry และ Kawasaki Heavy Industry สองบริษัทนี้แหละครับที่เสกให้ญี่ปุ่นเป็นเจ้าแห่งทะเล และเป็นเจ้าแห่งเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่ล้ำที่สุดในโลกไปแล้ว เรือพิฆาต เรือฟรีเกต เรือลาดตระเวน ล้วนเป็นฝีมือของสองยักษ์ใหญ่ทั้งนั้น แต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรือดำน้ำรุ่นใหม่ไทเกอิคลาส ก่อนจะไปชมคลิปนี้ฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย คำว่าไทเกอิแปลว่าปลาวาฬตัวใหญ่ครับ แต่นี่ไม่ใช่ปลาวาฬธรรมดา มันคือปลาวาฬนักฆ่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ญี่ปุ่นสร้างเรือชั้นนี้มาเพื่อแทนที่เรือชั้นโชริวที่ว่าเทพแล้วให้เทพขึ้นไปอีก แนวคิดของการสร้างเรือดำน้ำลำนี้คือ ต้องเงียบที่สุดจนโซน่าศัตรูหาไม่เจอ และเมื่อเจอศัตรูแล้วต้องจบงานได้ไว โจมตีหนักและเร็ว และต้องอยู่ใต้น้ำได้นานกว่าเรือดีเซลทั่วไปหลายเท่า จุดแข็งของเรือดำน้ำญี่ปุ่นคือความประณีต ทุกตารางนิ้วถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับกองเรือขนาดใหญ่ในน่านน้ำลึกและแคบได้อย่างสมบูรณ์แบบ มาดูสิ่งที่ทำให้ไทเกอิต่างจากเรือดำน้ำในโลกกันบ้างครับ สิ่งนี้คือความลับที่ทำให้คู่แข่งต้องกุมขมับ ยุคแห่งลิเธียมไอออน ญี่ปุ่นเป็นชาติแรกและชาติเดียวในตอนนี้ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเต็มรูปแบบในเรือดำน้ำขนาดใหญ่ ลืมระบบ เอ ไอ พี ไปได้เลย แบตลิเธียมชาร์จได้เร็วอยู่ได้นานให้พลังงานมหาศาล ทำให้เรือเร่งความเร็วใต้น้ำได้เหมือนรถสปอร์ต ซึ่งระบบ เอ ไอ พี แบบเก่าช่วยให้เรือแล่นช้าๆใต้น้ำได้นานเป็นสัปดาห์ เร่งความเร็วไม่ได้ ถ้าจะวิ่งเร็วแบตเตอรี่จะหมดไวมาก และระบบ เอ ไอ พี เองมันก็กินพื้นที่ในเรือเยอะมาก ต่างจากลิเธียมไอออนเทคโนโลยีของไทเกอิ หลักการของมันคือตัดเครื่องยนต์ เอ ไอ พี ออกไปเลย และเอาพื้นที่นั้นมาอัดก้อนแบตลิเธียมจำนวนมหาศาลเข้าไปแทน เพื่อใช้พลังงานจากแบตเตอรี่โดยตรงตอนวิ่งช้าและวิ่งเร็ว เรามาดูการชาร์จของเรือ เอ ไอ พี ทั่วไปแบบเก่ากันก่อน โดยปกติแล้วเรือดำน้ำพวกนี้จะมีแหล่งพลังงานอยู่สองทางแยกกัน การชาร์จด้วยเครื่องยนต์ดีเซล เรือจะต้องลอยขึ้นมาใกล้ผิวน้ำแล้วชูท่อสน็อกเกิลขึ้นมาดูดอากาศเพื่อไปปั่นเครื่องยนต์ดีเซลชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ มันจะเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรด จุดอ่อนคือเสียงดังมาก ศัตรูตรวจจับท่อได้ง่าย ต่อกันด้วยหลักการทำงานของ เอ ไอ พี หรือระบบ เอ ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สเตอร์ลิงหรือดีเซลเชื้อเพลิง ไม่ได้มีไว้ให้ชาร์จแบตเต็มเร็ว แต่มันคือการจ่ายไฟหล่อเลี้ยงมอเตอร์ให้แล่นช้าๆไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องใช้อากาศจากผิวน้ำ มันเหมือนการประคองไฟไม่ให้แบตเตอรี่หมด ระบบ เอ ไอ พี ใช้ได้นานก็จริง แต่เรือต้องใช้มอเตอร์ให้แล่นช้าๆ และการชาร์จกลับเข้าแบตมันช้ามาก ญี่ปุ่นเลยแก้จุดนี้การชาร์จของไทเกอิคลาสจะใช้เป็นลิเธียมไอออนสายโหดโหมดชาร์จไว ญี่ปุ่นเลยตัด เอ ไอ พี ทิ้ง แล้วหันมาอัปเกรดระบบการชาร์จผ่านเครื่องยนต์ดีเซลให้เทพขึ้น เพื่อ support แบตเตอรี่ลิเธียมครับ ไทเกอิใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูง สอง ตัว ที่ออกแบบมาใหม่ มีกำลังปั่นไฟมหาศาล เพื่อรีดพลังงานยัดลงแบตลิเธียมโดยเฉพาะ แบตเตอรี่ลิเธียมมีคุณสมบัติรับกระแสไฟได้สูงและเร็ว ต่างจากการชาร์จแบบตะกั่วแบบเก่าที่ชาร์จเร็วมากไม่ได้แบตจะร้อนและพัง ขั้นตอนการชาร์จของลิเธียม เรือจะกบดานด้วยแบตลิเธียมจนไฟเริ่มอ่อน ซึ่งอยู่ได้นานเช่นกัน และเมื่อต้องชาร์จลิเธียม เรือจะลอยขึ้นมาระดับผิวน้ำ เพื่อชูท่อสน็อกเกิลเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เรือจะเดินเครื่องดีเซลเต็มกำลังเพื่อปั่นไฟ แบตลิเธียมจะดูดซับไฟอย่างรวดเร็วเหมือนระบบชาร์จไวในมือถือ การชาร์จใช้เวลาน้อยกว่าเรือทั่วไปมาก พอชาร์จเสร็จก็จะรีบดำลงไปซ่อนตัวต่อทันที ไทเกอิสามารถอยู่ใต้น้ำและใช้ความเร็วที่สูงได้ ในขณะที่เรือ เอ ไอ พี ทั่วไปทำได้แค่กบดาน อยู่นิ่งๆ นานๆ แต่ไทเกอิสามารถทำ hit and run ได้ครับ มันคือการโจมตีเร็วและหนี เมื่อยิงตอร์ปิโดเสร็จไทเกอิสามารถใช้พลังงานจากลิเธียมเร่ง speed หนีออกจากจุดเกิดเหตุได้ทันที โดยที่ไฟไม่หมดเกลี้ยง โดยที่เรือ เอ ไอ พี ทำแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งถ้าซิ่งแบบนี้แบตหมดทันที และระบบลิเธียมไอออนกบดานได้นานพอๆกัน แม้เรือญี่ปุ่นจะไม่มีระบบ เอ ไอ พี แต่ด้วยความจุของลิเธียมที่มหาศาล ทำให้มันอยู่ใต้น้ำได้นานหลายสัปดาห์ พอๆกับเรือที่มี เอ ไอ พี แต่เรือดำน้ำไทเกอิมีความเงียบที่เหนือกว่าแน่นอน เรือญี่ปุ่นมีสัญญาณการเอาตัวรอดที่สูงกว่า เพราะว่าการชาร์จไฟทำได้เร็วกว่ามาก ทำให้เรือต้องโผล่สน็อกเกิลขึ้นมาเหนือน้ำน้อยลง ลดโอกาสถูกตรวจจับโดยเรดาร์และเครื่องบินของศัตรู นอกจากนี้ความพิเศษของไทเกอิมีโครงสร้างดูดซับเสียง ภายในเรือไม่ยึดติดกับตัวเรือโดยตรงนะครับ แต่มันลอยอยู่บนพื้นที่ยางพิเศษเพื่อไม่ให้เสียงการทำงานของลูกเรือหรือเครื่องจักรหลุดออกไปข้างนอกแม้แต่นิดเดียว นอกจากนี้ไทเกอิมาพร้อมท่อสน็อกเกิลรุ่นใหม่ เวลาเรือดำน้ำชาร์จไฟต้องชูท่อขึ้นมาดูดอากาศ แต่จุดนี้แหละศัตรูจะเห็นได้ง่ายที่สุด แต่ท่อสน็อกเกิลใหม่ของไทเกอิมีระบบลดการสะท้อนของเรดาร์ ลดฟองอากาศทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นมหาศาล เรือดำน้ำลำนี้มีความยาวประมาณ แปดสิบสี่ เมตร ละวางขับน้ำ สามพัน ตัน ใหญ่และหนักแน่น อาวุธเด็ดมีท่อตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จำนวน หก ท่อ ตอร์ปิโด Type สิบแปด นี่คือตอร์ปิโดที่ฉลาดที่สุดมีระบบเซ็นเซอร์แยกแยะเป้าหมายลวงได้เทพมาก และยังมีอาวุธปล่อยนำวิถี ยู จี เอ็ม แปดสิบสี่ ฮาปูน เอาไว้สอยเรือผิวน้ำจากระยะไกล โดยจรวดฮาปูนจะถูกบรรจุอยู่ในแคปซูลกันน้ำรูปร่างเหมือนตอร์ปิโด แล้วใส่เข้าไปในท่อยิงขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร เมื่อได้รับคำสั่งยิงเรือจะใช้แรงดันดีดอัดแคปซูลออกไปจากตัวเรือ แคปซูลจะพุ่งทะยานขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยแรงส่งและแรงลอยตัว พอแคปซูลโผล่พ้นผิวน้ำเซ็นเซอร์จะสั่งให้เปิดฝาครอบระเบิดออก จรวดฮาปูนจะโผล่ออกมาแล้วจุดเครื่องยนต์บูสเตอร์กลางอากาศทันที และจรวดจะลดระดับลงมาบินสูงเหนือพื้นน้ำแค่ไม่กี่เมตร เพื่อหลบหลีกเรดาร์ศัตรูแล้วพุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้มิตซูบิชิทำแบตเตอรี่ลิเธียมมีขนาดเท่าเดิมแต่เก็บไฟได้มากกว่าแบตตะกั่ว สองถึงสาม เท่า น้ำหนักแบตลิเธียมเบากว่าเดิมมาก ทำให้เรือสามารถบรรจุแบตได้จำนวนมหาศาล ในพื้นที่ที่เคยวางเครื่องยนต์ เอ ไอ พี ไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นไม่มี เอ ไอ พี นะครับ แต่เขาเปลี่ยนมาใช้ลิเธียมไอออนเรียบร้อยแล้ว สรุปจุดเด่นของลิเธียมเลย มันทำให้ไทเกอิคลาสสามารถกบดานและปฏิบัติการใต้น้ำได้นานถึง ยี่สิบถึงสามสิบ วัน ขณะที่ เอ ไอ พี แบบเก่าของญี่ปุ่นดำได้แค่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน และวิ่งช้าเหมือนเต่ามาก ประมาณ สี่ถึงห้า น็อต แต่ลิเธียมคือซิ่งได้ ถ้าต้องการหนีหรือเข้าโจมตี มันสามารถใช้ความเร็วสูงได้ และไทเกอิใช้เวลาเพียง หนึ่งจุดห้าถึงสาม ชั่วโมงในการปั่นไฟเต็มสปีด เพื่อเติมแบตลิเธียม เรือจะดูดไฟเข้าไปอย่างรวดเร็วทำให้ระยะเวลาที่เรือต้องโผล่ท่อสน็อกเกิลสั้นลงกว่าเดิมครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าไทเกอิวิ่งช้าเพื่อลาดตระเวน ชาร์จครั้งหนึ่งอาจจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดการปะทะต้องใช้ความเร็วสูงอาจจะต้องชาร์จบ่อยขึ้น แต่ก็ยังชาร์จเสร็จไวมากอยู่ดี ไทเกอิสามารถยิงฮาปูนจากใต้ทะเลได้ แบตลิเธียมที่อึดกว่าเดิมถึง สาม เท่า ซิ่งได้เหมือนรถสปอร์ตใต้น้ำ ยังดำได้นานเหมือนเดิม โผล่ท่อขึ้นมาแป๊บเดียวเพื่อชาร์จไฟและมุดลงไปดำต่อได้ทันที ตัวเรือใช้โซน่าแบบ ซี คิว คิว แปด ซึ่งเป็นระบบ Array Fiber Optic ฟังเสียงได้ไกล แยกแยะได้ว่านั่นคือเสียงอะไร หรือเสียงศัตรูที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบไมล์ มันไม่ใช่แค่เรือดำน้ำ แต่มันคือคอมพิวเตอร์ล่องหนใต้น้ำที่รวมเอาเทคโนโลยี วัสดุศาสตร์ และพลังงานแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดในโลก มาไว้ด้วยกัน การป้องกันที่แข็งแกร่งไม่ถูกค้นพบ และการโจมตีที่เร็วที่สุด คือการยิงก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัว ซึ่งญี่ปุ่นทำได้สมบูรณ์แบบในเรือลำนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ